สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับผมก็ไปสรรหาของเล่นแปลกๆหุ่นแปลกๆนำมารีวิวให้ท่านได้ชมแล้วครับผม คลิปนี้มาดูมอเตอร์ไซค์แปลงร่างกันบ้างดีกว่านะครับผม เพราะว่าก็ดูหุ่นพวกบิชวอลพวกสัตว์แปลงร่างไปแล้ว2คลิปนะฮะตอนนี้ว่าคลิปก่อนนะครับผมก็ได้รีวิวนะครับผมเนี่ยจะรถ chopper นะครับก็เป็นโอดินนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆนะครับผมนะฮะแปลงร่างได้แล้วก็มีคันสีแดงตัวนี้นะครับผมก็เป็น2แบบเป็นมอเตอร์ไซค์แปลงร่างไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เลยว่า อยากจะเอามอเตอร์ไซค์แปลกๆนะครับอันนี้เป็นรถวิบากนะครับหรือว่าเรียก monoshock นะครับมาแปลงร่างให้ดูครับผมเพราะว่าผมไปเห็นที่ร้านทุกอย่าง20 บาทเขาขายอยู่ก็เลยซื้อมาลองเล่นดูนะครับว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของก๊อป knockoff นะครับแต่ผมไม่เคยเห็นมีในภาพยนตร์ Transformer นะว่าเป็นมอเตอร์ไซค์แปลงร่างนี้ไม่รู้ว่ามาจากตัวไหนนะฮะผมว่าอาจจะเป็นงานจีนที่เขาทำขึ้นมาเองมั้งครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมก่อนอื่นจะมาดูมาชมกันนะครับผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามากดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันสนุกๆนะครับผมแล้วว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดหรือว่าของเล่นที่ทำมารีวิวนะครับครั้งนี้เป็นของก๊อปนะครับอาจจะไม่ถูกใจท่านนะครับผมก็ขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับผมถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ให้ผมนะครับผมก็ขอขอบพระคุณมากๆครับที่เข้ามาดูมาชมกันนะครับผมนะฮะมาดูกันเลยดีกว่าครับผม motorcycle มอเตอร์ไซค์กระโดดนะครับหรือว่ามอเตอร์ไซค์วิบากหรือว่าเป็นพวก monoshock จะเป็นแบบไหนยังไงนะครับผม ดูที่ตัวแรกนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับผมได้มา2ตัวนะครับเพราะว่าเขามีอยู่3แบบแต่ว่าผมก็ดูแล้วมันก็เหมือนกันหมดนะฮะก็จะมีคล้ายๆเป็นถ้วยอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นดาบแล้วก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะหน้าปกก็จะเขียนว่ามอเตอร์ Robot แค่นี้เองครับ Motor Robot ไม่มีอะไรเลยครับผมนะจากร้านทุกอย่าง20 บาทนะครับผมก็ไปซื้อมานะครับลองดูขนาดแผงกันนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณสัก17 เซนนะครับผมเนี่ย17 เซนนะครับความสูงของแพ็คนะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก19 เซนก็แค่นี้ครับไม่ใหญ่นะครับผมได้มาก็แพ็คหนึ่งก็30 บาทอย่างเงี้ยฮะก็แล้วแต่ร้านเขาขายนะครับผมไม่ใช่ว่าเดี๋ยวท่านไปเจอที่อื่นจะซื้อ30 บาทเหมือนผมนะอาจจะซื้อถูกกว่าผมก็ได้ครับ20 บาทก็ได้ฮะหรือว่า40 50ก็ได้นะครับเพราะว่าอยู่ที่ค่าเช่าที่ที่ร้านเขาขายนะครับผมว่าก็ค่าขนส่งนะครับว่าเขารับมาไกลไหมอย่างเงี้ยฮะก็จะบวกค่าขนส่งมานะครับเนี่ยแผงก็จะเป็นแค่นี้เองครับดูด้านหลังแพ็คนะครับผมด้านหลังแพ็คก็จะเป็นรูปมอเตอร์ไซค์นะฮะแล้วไม่มีวิธีแปลงร่างนะไม่มีขั้น1ขั้น2ขั้น3นะครับกลายจากมอเตอร์ไซค์ก็กลายเป็นหุ่นยนต์เลยเนี่ยโอ้โหขายาวดีเก้งก้างนะไม่รู้ว่าเป็นหุ่นอะไรนะครับผมสามารถที่จะเอารถมอเตอร์ไซค์มาเล่นกับหุ่นยนต์ได้ให้หุ่นยนต์ขี่นะฮะผมก็เลยซื้อมา2ตัวเพราะว่าเดี๋ยวจะลองมาเล่นดูแบบนี้นะ Made in China แค่นี้เองครับผม ไม่มีอะไรเลยครับผมรู้สึกว่าจะมี มาตรฐานมอก.นะครับนำเข้ามาถูกต้องนะครับแค่นี้เอง อันนี้ก็ดูแล้วเขาก็จะมีสีสันสวยดีครับมีการพิมพ์เป็นหมายเลขลงไปแบบนี้นะครับก็ดีครับอันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับผมเดี๋ยวมาดูอีกแพ็คนะครับอีกแพ็คหนึ่งก็จะเป็นคันสีเหลืองนะฮะเขาจะมี3สีจะมีสีส้มแบบนี้นะครับแต่ผมดูแล้วมันดูแล้วมันไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะฮะก็เลยไม่ได้ซื้อมานะครับก็เอา2ตัวนี้มาเล่นดูก่อนถ้าว่าดีเดี๋ยวกลับไปซื้อใหม่นะครับผมเพราะว่ามันก็แปลกดีนะครับผมเป็นรถมอเตอร์ไซค์กระโดดวิบากแปลงร่างได้นะครับเพราะว่าดูจากด้านหลังนะฮะแต่ไม่มีวิธีการแปลงร่างครับแพ็คเหมือนกันขนาดเท่ากันนะครับแตกต่างกันที่สีดูคันแล้วก็เหมือนกันทั้ง2คันนะครับผมเนี่ยก็เป็นแบบนี้เองนะครับผม เดี๋ยวเรามาตัดแพ็คดูกันดีกว่าเขาจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับก็ได้เป็นดาบผมว่าพลาสติกก็ค่อนข้างดีนะครับผมสวยดีเงาแวววาวดีครับผม แล้วก็มีรถนี่แล้วครับรถวิบากนะครับหรือโมโนโชนะครับอันนี้รหัส03ด้านบนก็เป็นแบบนี้ รายละเอียดเขาก็สวยดีนะครับผมเป็นคล้ายๆเครื่องยนต์2สูบนะครับผมตรงนี้ก็เป็นล้อหมุนได้นะครับแต่ตรงคอนี่หมุนไม่ได้นี่ตรงนี้ขยับได้นะครับผมตรงนี้มีที่พักเท้านะครับเป็นขาตั้งนะครับล้อนี่หมุนได้ติ้วติ้วเลยครับผมนี่ตรงนี้ก็เป็นแล้วก็ว่าท่อไอเสียก็คงขยับได้ เขายกได้นิดหน่อยนะครับนี่ดึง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 โอเคด้านข้างนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะมีสติ๊กเกอร์03นะฮะอันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะครับผมอันนี้ก็มีอะไรปุ่มตรงนี้ฮะแปลกๆดีนะครับผม ก็รายละเอียดสวยดีครับผมเดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดูสักนิดนะครับผม ขนาดเขาก็อยู่ที่ประมาณสัก12 เซนนะครับผมนะฮะ12 เซนนะฮะความกว้างก็ไม่กว้างเท่าไหร่แล้วครับผมอยู่ 2-3 เซนเองนะครับผมแค่นี้เองสวยดีครับลองตั้งดูดิก็ตั้งได้ครับผมนะก็ท่าครับผมอันนี้เดี๋ยวมาดูถ้วยรางวัล มีได้ถ้วยด้วยนะครับผมถ้วยรางวัลนะครับเป็นแบบไหนก็เป็นสีส้มๆครับเนี่ยแล้วก็มีตรงนี้มีปุ่มให้ถือได้นะครับผม มีแล้วนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเรามาดูสีเหลืองบ้างครับตัดแพ็คกันครับ อันนี้ก็เป็นดาบสีส้มคล้ายๆเป็นไฟเลยนะครับผมวัดดาบไปดูสักนิดนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณสัก7 เซนครึ่งนะครับผมนะสวยดีดาบสีส้ม แล้วก็รถสีเหลืองนะครับผม ก็รายละเอียดของตัวรถก็เหมือนกันนะครับผมก็เป็นแบบนี้เองนะครับลูกเล่นก็คงจะเหมือนกันนี่ขยับได้ล้อหมุนได้นะครับผมล้อหมุนได้โอเคตรงนี้ขยับได้นะครับก็เป็นนี้เป็นเบอร์09สวยดีครับผมปึ๊บตั้งดูดิปึ๊บ นะฮะก็จะตั้งแบบนี้เองนะครับ นี่ฮะสองคันนะครับอันนี้ก็เป็นถ้วยรางวัลสีน้ำเงิน แค่นี้เองฮะจบเรียบร้อยนะครับก็จะเป็น สองตัวสองแบบสองสีฮะแต่แบบเดียวกันนะครับผมก็จะเป็นแค่นี้ฮะสวยดีครับนี่ก็เล่นเป็นมอเตอร์ไซค์ได้ วิ่งได้ฮะก็เล่นแบบนี้นะฮะ ตั้งก็สวยดีจริงๆแล้วเอามาตั้งโชว์ก็สวยเท่ดีเหมือนกันนะครับผมแค่นี้ฮะก็เป็นรถวิบากนะครับผมคล้ายๆเป็นโมเดลอย่างเงี้ยฮะเป็นโมเดล ครับเป็นโมเดลเล่นไปอย่างเงี้ยฮะก็สวยดีครับเดี๋ยวผมลองเปรียบเทียบกับ คันนี้ให้ดูหน่อยนะครับผมเนี่ยฮะเขาก็จะโหลดต่ำหน่อยฮะส่วนตัวนี้นะก็จะ เล็กหน่อยอย่างเงี้ยฮะ เปรียบเทียบให้ดูนะครับผมว่าเขาจะคันขนาดไหนนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ ก็แค่นี้เองครับผมเนี่ย เอาโอดินมาขี่คันนี้หน่อยนะครับผม โอดินขี่ชอปเปอร์ละ ลองมาขี่คันนี้ดูดิครับว่าจะเป็นแบบไหน ปุ๊บ ก็ขี่ได้นะครับผมเนี่ยครับมาเล่นกับหุ่นยนต์อื่นๆได้นะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับ โอดิน ก็เป็นแบบนี้นะครับผม ก็สวยเท่ไปแบบนะครับเป็นคล้ายๆแบบโมเดลรถต่างๆนะครับเอาให้เราเล่นให้ฮะเป็นแบบนี้ สวยดีครับผมนะฮะแค่นี้ก็ตั้งโชว์ได้แล้วครับผมถ้ามีพวกไอ้มดเอ็กมดแดงอะไรเงี้ยฮะนี่ฮะเราก็เอามาขี่รถมอเตอร์ไซค์แบบนี้ได้นะครับผมสวยเท่ดีครับผม นะแค่นี้เองนะฮะนี่ตีแบบตีคันให้มาเปรียบเทียบดูนะครับผมว่าเป็นแบบไหนฮะอันนี้เดี๋ยวเรามาลองเล่นแปลงร่างคันนี้ก็ดีกว่าครับผมก็อย่างที่บอกนะครับผมเขาไม่มีวิธีการแปลงร่างมาให้นะมีแต่แปลงร่างเป็นหุ่นเลยอย่างเงี้ยฮะไม่มีที่แปลงร่างให้นะเดี๋ยวผมก็เล่นแปลงร่างผมไป เรื่อยเปื่อยดีกว่าครับผมอ่ะลองเล่นแปลงร่างสักนิดนึงนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับผม แปลงร่างอย่างไรนะครับ เริ่มเลยนะครับผม คันนี้ เริ่มจากไหนดีล่ะ ก็คงตรงนี้นะครับถ้าเราสังเกตนะครับตรงนี้แฮนด์เขาก็จะเป็นขาส่วนนี้ก็จะเป็นแขนแสดงว่าตรงนี้ก็เป็นหัวเป็นเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เอาตรงนี้ตั้งนี่อย่างนี้เป็นหัวนะฮะนี่กางขาออก ปุ๊บนี่ลองยกนะครับยกได้ไหม อ๋อออกมาแบบนี้ครับนี่ฮะ เป็นคล้ายๆแบบว่าตรงนี้โอ้ตรงนี้หมุนได้ด้วยนะครับนี่หมุนได้รอบเลยครับผมเข้าท่าครับผมงั้นก็แปลงเป็นอย่างอื่นก็ได้ครับแล้วแต่เราจะเล่นแป๊บ นี่พับอย่างนี้ได้ ปุ๊บตรงนี้เป็นบอลจอยนะครับผมเป็นข้อต่อเป็นบอลจอยฮะสองอันนะครับผมแป๊บปุ๊บ นี่ก็กลายเป็นคล้ายๆแบบว่า ที่ว่าเป็นที่ว่าเครื่องบินบินครึ่งทางดิ่งนะครับผมบินครึ่งทางดิ่งเงี้ยบิน นะของเล่นก็อยู่ที่จินตนาการนะครับ อย่างเงี้ยครับนี่ก็หมุนไปมุมปุ๊บปุ๊บอันนี้ก็เป็นปืนยิงได้ตุ้ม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 ยิง อย่างนี้นะครับก็กลายเป็นก็เครื่องบินมอเตอร์ไซค์ฟูฟูฟูหมุนเอาแล้วแต่เราจะเล่นมูฮะ เข้าท่าดีครับผม ต่อไปนี้ร่างที่สองนะครับต่อไปอันนี้หมุนได้ไหมไม่ได้นะครับผม เป็นเครื่องบิน ชิว โอเค transform แปลงร่างเป็นอะไรอีกเดี๋ยวฮะแป๊บนี่ผมว่าแป๊บ กาวตัวนี้ออกแน่นอนครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นขาแป๊บนี่ไงออกมาแล้วครับเป็นอะไรดีเอ่ยปึ๊บ ปึ๊บเอาอย่างนี้ละกันนี่เลย แป๊บตรงนี้ตรงไหนพับได้นะครับปึ๊บพับเข้าไปนี่ตรงนี้พับได้ปึ๊บพับเข้าไป เรียบร้อยแล้วครับก็กลายเป็นฐานยิงแล้วกันครับนี่เป็นฐานยิงนะฮะนี่ตุ้ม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 นะเป็นฐานยิงครับผมเข้าท่าไหมครับผมนี่เป็นฐานยิงนะครับตรงนี้ก็ยิงอสูรได้ตุ้ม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 นี่ก็ยิงเลเซอร์พิวปิ้วปิ้วกลายเป็นฐานยิงไปเรียบร้อยแล้วครับผม จากมอเตอร์ไซค์กลายเป็นฐานยิงนะครับผมตุ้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 มโอเคฮะก็เป็นร่างที่สามแล้วครับผมนี่ได้สามร่างแล้วมีร่างมอเตอร์ไซค์ร่างเครื่องบินร่าง ฐานยิงนะครับผมนี่เป็นฐานยิงตุ้ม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 ต่อไป transform มือหมุนได้ปั๊บเรียบร้อยมาเป็นแบบนี้ตรงนี้คงดันขึ้นไหมแง่ครับหัวดันขึ้นแบบนี้นะครับดันขึ้นเอาหัวขึ้นปุ๊บ เอาหัวขึ้นก่อนแป๊บติดติดนิดหน่อย หัวเขาก็จะติดติดนะครับอ่ะขึ้นมาแล้วครับผมปุ๊บอ๋อนี่หลุดใส่ใหม่แป๊บเป็นบอลใจกันง่ายๆเลยครับผมใส่เข้าไป ปุ๊บนี่โอ้ เป็นหัวออปติมัสไพร์มครับผมนี่ออปติมัสไพร์ม ตัวนี้ผมไม่เคยเห็นนะออปติมัสไพร์มแปลงร่างเป็นมอเตอร์ไซค์ได้นะครับผมนี่เข้าท่าดีฮะแต่ตรงนี้ขยับไม่ได้เป็นมือไม่ได้นี่ขยับได้โอเคเป็นออปติมัสไพร์มนะครับลองยืนดูสิ เป็นแบบไหนเอ่ย ตรงนี้ขยับได้ตัวหมุนได้นะครับหมุนได้รอบก็โอเคครับผมแล้วแต่เราจะเล่นท่าทางนะครับจัดเอาแบบไหนยังไงก็อยู่ที่เรานะครับผม ออปติมัสไพร์ม ปึ๊บเอาละ ยืนดีๆนิดหนึ่งแป๊บ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยววัดความสูงให้ดูสักนิดนะครับว่าสูงขนาดไหนนะครับผมวัดความสูงดูครับ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณสัก5นิ้วนะครับหรือ12เซนนะครับผมเนี่ย12เซนนะครับผม5นิ้วหรือ12เซนนะครับผมความกว้างกันแน่นอนครับ11 12เซนครับเรียบร้อยแล้วครับแปลกดีฮะเนี่ยของเล่นแปลกๆครับ20 บาท30 บาทก็มาเล่นได้แปลกดีครับผม ตรงนี้คงเป็น รูนะครับไว้ให้ถือดาบไม่แง่นะครับเอาดาบมาถือหน่อยปึ๊บ เสียบเข้าไปแป๊บเรียบร้อยถือดาบนะฮะส่วนตรงนี้เขาก็จะมีเดือยนะครับผม คงจะติดกับตรงนี้นะครับติดกับตรงรูตรงนี้นะครับผมติดเข้าไปก็กลายเป็นถือถ้วยรางวัลนั่นเองครับผมจบ <laughs> สุดยอดเลยครับของเล่นจีนนะฮะแปลกดีครับผมถือดาบถือถ้วยรางวัลอ๋อ เข้าท่าครับผม เรียบร้อยแล้วครับอีกตัวหนึ่งก็คงจะเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าคงเป็นคนละสีแค่นั้นเองนะครับผม ปึ๊บยืนดีๆโอเคครับอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็เป็นมอเตอร์ไซค์ก็คงจะแปลงร่างเหมือนกันนะครับผม เหมือนกันหมดเลยนะฮะ แค่นี้เองนะครับ ก็เป็นมอเตอร์ไซค์กับ หุ่นยนต์นะฮะนี่ก็ดัดได้แล้วแต่เราจะเล่นนะครับผม ดาบก็ถือเอา อึ๊บ โอเคนะฮะอีกตัวนึงก็คงจะเหมือนกันนะฮะ แค่นี้เองครับก็เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับผมเพราะว่าดูการแปลงร่างแล้วก็ไม่มีอะไรคงเหมือนกันแค่นี้เองครับอ่ะนี่ก็ได้ดูหุ่นแปลกๆไปแล้วนะครับผมมอเตอร์ไซค์แปลงร่างนะครับผมก็จะมี เปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับสี่แบบสี่คันสวยๆแปลกๆอ่ะ สวยดีครับ เก็บเป็นโมเดลของเล่นก็ได้นะครับผมพวกนี้นะฮะนี่ให้มาตั้งโชว์อย่างก็สวยแล้วครับผม ก็เป็นแบบนี้สวยเอามาเข้าคู่กันครับปุ๊บโอดินก็ขี่ chopper ไป ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วครับผม ครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ได้ดูหุ่นแปลกๆนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะหาของเล่นแปลกๆนำมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับผมนะอย่าลืมกดติดตามนะครับท่านใดไม่กดติดตามก็กรุณากดติดตามไว้นะครับผมขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูมาชมคลิปนะครับผมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับผม ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ